สวัสดี FC หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะมารีวิว พระผงอีกหนึ่งรุ่นนะ รุ่นนี้บอกเลยว่า ยังไม่เคยนะ <laughs> ยังไม่เคยมารีวิวเลยสำหรับ ของ อาจารย์ท่านนี้นะฮะเป็นฆราวาสนะสายเรื่องวิชานะโดยเฉพาะวิชาด้านมหาเสน่ห์ถือว่าเป็นที่สุดแห่งอีสานใต้เลยก็ว่าได้นะนั่นก็คือ อาจารย์เปร่งบุญยืนฮะนี่ สืบสานตำนานพรายนะถ้าเรื่องพรายนี่ต้องยกให้เลยนะขุนแผนพราย59 ตนครบรอบ100 ปีนะอาจารย์เปร่งบุญยืนของดีแห่งเมืองท่าตูมนะจังหวัดสุรินทร์ปี 2564นี่สุดจริงๆนะสำหรับรายการนี้นะมี กล่องเหลืองนะกล่องเหลืองจะเป็นแบบลุ้นเนื้อนะกล่องเหลืองเป็นแบบลุ้นเนื้อกล่องดำนะกล่องดำเป็นตัวแถมยกลังแล้วก็กล่องใสนะจะเป็นตัว แจกในพิธีนะทั้งหมดนี้มีมาให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมนะรายการที่จำนวนการจัดสร้างมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะหนึ่งนะฮะหนึ่งเป็นองค์นำเลิกนะองค์นำเลิกลองพิมพ์ ตะกรุดทองคำ9ดอกสร้างแค่9องค์9ดอก9องค์นะ2องค์พิเศษนำเลิกนะ ฝังล็อกเก็ตฉากทองนะแล้วก็ตะกรุดทองคำอีก3ดอกสร้าง100องค์นะ3 <coughs> แบบเลี่ยมน้ำมันนะแบบเลี่ยมน้ำมันเนี่ย ด้านหลังฝังตะกรุดคู่นะฮะแล้วก็ มีไม้วัวลืมคอกนะฮะอีก100องค์นะแล้วก็รายการที่4นะฮะเนื้อชนวนโลหะอาถรรพ์ อีก100องค์นะแล้วก็รายการที่5นะชุดบูชาครูนะชุดบูชาครู ชุดละ5รายการนะชุดละ5รายการอีก100ชุดนะแล้วก็มีล็อกเก็ตฉากทองนะขนาดจัมโบ้อีก100องค์ถือว่าสร้างน้อยมากๆนะสร้างน้อยมากๆส่วนรายการที่7นะฮะนั่นก็คือรายการลุ้นเนื้อนะรายการลุ้นเนื้อสร้างน้อยเช่นกันสร้างแค่ 8,000 องค์หรือ80ลังเท่านั้นนะ 8,000 องค์หรือ80ลังนี่ถือว่าน้อยมากๆนะ แล้วก็พวกที่เหลือก็จะเป็นเนื้อว่านพรายนะ500องค์นะ ชุดอุปถัมภ์นะอีก500องค์นะทูโทนอีก390องค์นะฮะกุมารทองนะอีก100องค์นะน้ำมันอาถรรพ์อีก100ขวดนะลูกอมผงพรายอาถรรพ์อีก900ลูก999ด้วยซ้ำนะ999ลูกโอ้โหถือว่า สร้างน้อยมากๆนะน้อยมากๆส่วนด้านในจะมีเนื้ออะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมา เริ่มต้นด้วยนะฮะกล่องภายนอกนะเป็นกล่องสีเหลืองนะสีเหลืองทึบนี่สีเหลืองทึบแบบนี้นะ แล้วก็สกรีนด้วยสีทองนะก็อย่างที่ผมบอกนะมีคำว่าสืบสานตำนานพรายนะฮะขุนแผนพราย59ตนนะครบรอบ100ปี อาจารย์เปร่งบุญยืนฮะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ปีพ.ศ. 2564นะแล้วก็ ซีลนะซีลใสมีคำว่าอมูเลตไทยนะ สกรีนสีแดงนะสกรีนสีแดงแบบนี้นะนี่คือ กล่องสีเหลืองนะกล่องสีเหลืองเป็นแบบลุ้นเนื้อกล่องสีดำเป็นแบบ ตัวแถมยกลังนะแล้วก็กล่องสีใสนะนี่รายการที่10นะกล่องสีใสเป็น ตัวแจกในพิธีนะตัวแจกในพิธีนี่นะ แยกแยะกันได้ง่ายๆนะฮะมาเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ชมกันก่อนเลยเนื้อเป็นเนื้ออะไรบ้างนะ นี่พอแกะออกมาแล้วนะนี่ของดีหายากแห่งเมืองท่าตูมนะ สุรินทร์ มาแล้วมาแล้วมาแล้วองค์แรกองค์แรกเป็นเนื้อเป็นเนื้อโอ้โหเนื้อดำฮะองค์แรกเป็นเนื้อดำแบบนี้ โอ้โหงดงามด้วยงานพุทธศิลป์นะฮะเข้มขลังด้วยผงพราย59ตนนะโอ้โหถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะมากนะ นี่ โอ้โห นี่นะฮะถอดแบบจากรุ่นแรกมาเลยนะถอดแบบจากรุ่นแรกมาเลยโอ้ยดูงานฮะ หน้าตาหลวงพ่อยังอยู่นะฮะองค์พระยังอยู่นะแล้วก็ซ้ายขวานะโอ้ชัดยัน ผ้าริ้วผ้านะแล้วก็ด้านล่างเป็นกุมารนะฮะนอนอยู่นี่มีหน้าตามีจมูกชัดเจนนะเห็นชัดเจนนะ นิ้วมือยังอยู่ครบนะฮะนี่นะอยู่ในซุ้มแก้วแบบนี้นะฮะ โอ้โหงดงามมากด้านหลังนี่โอ้โหเห็นนะ ผงพรายชัดเจนนะผงพรายชัดมากๆดูซะก่อนนะ ข้างหลังมีอักขระยันต์1ชุดนะฮะแล้วก็มีคำว่าอาจารย์เปล่งครบรอบ100ปีนะมวลสารแน่นจริงๆแล้วก็ด้านล่างนะรันเลข run number นะต่อโค้ดปอปานะฮะ แล้วก็ run เลข run number 1502ฮะ1502โอ้โหดูนะฮะ มวลสารแน่นมากๆมีทั้งหมดอยู่4เนื้อนะเนื้อดำเห็นชัดเจนนะมาต่อไปเป็นเนื้อโอ้โหเขียวเหนียวซับฮะเนื้อเขียวเหนียวซับ นี่นะ มีสีดำสีเขียวสีน้ำตาลแล้วก็สีแดงฮะนี่คือเนื้อเขียวนะ คมชัด ทุกองค์ นี่นะมวลสารผงพรายกุมารเห็นชัดเจนมากนะผงพราย59ตนนะไม่ใช่ผงพรายกุมาร59ตนนะฮะ นี่คือเนื้อ เขียวเหนียวซับนะแล้วก็ขาดอีกเนื้อแดงกับเนื้อน้ำตาลนะเดี๋ยวก็เก็บไว้ให้พี่ๆได้ลุ้นกันดีกว่านะลุ้นยันตะกรุดทองคำนะลุ้นยันตะกรุดทองคำ ลุ้นฝังล็อกเก็ตนะลุ้นตะกรุด เงินคู่นะลุ้นตะกรุดเงินคู่ในลังนะตะกรุดทองคำ4องค์นะตะกรุดทองคำ4องค์ตะกรุดเงินอีก12องค์นะล็อกเก็ตอีก16องค์ถือว่าเยอะมากๆนะรวมแล้วเนี่ย รวมแล้ว20โอ้30ดิ30นะ4บวก12บวก16นะ32องค์นะที่มีรายการพิเศษนะมาต่อไปเป็นตัวแถมยกลังนะอันนี้ตัวแถมยกลังสีดำนะโอ้โหนี่ ปั๊บเขาให้เนื้อก้นครกฮะเนื้อก้นครกสวยๆแบบนี้ นี่ฮะ นี่คือเนื้อก้นครกรายการแถมยกลังนะรายการแถมยกลังเนื้อก้นครก ในรายการลุ้นไม่มีนะฮะในรายการลุ้นมีแค่4สีเท่านั้นนะคือสีเขียวสีดำสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะครับเนื้อก้นครกจะเป็นตัวแถมยกลังอย่างเดียวนี่ ค่อนข้างจะหายากเลยนะนี่ นะ run เลข run number นะโค้ดปอปลาชัดเจน นี่คือเนื้อก้นครกฮะ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นะ ตัวยกลังก็จะมีตัวพิเศษในพิเศษอีกทีนะพิเศษในพิเศษอีกทีนี่ พิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอาละ โอ้โห ตะกรุดทองคำฮะตะกรุดทองคำนี่มาเรียบร้อยฮะนี่ กล่องสีดำองค์ดำนะองค์ดำตะกรุดทองคำชัดเจนนะนี่หนึ่งดอกชัดเจนนะด้านหลังก็โรยผง พลาย59ตนชัดเจนนะด้านล่างนะด้านล่างก็ เนี่ยมีโค้ด101นะเลขโค้ดสวยมากนี่ นี่หน้าตาไม่ชัดนะไม่ชัดนะ แต่ได้ตรงมีตะกรุดทองคำนะมาต่อไปรายการสุดท้ายนะฮะเป็นตัว แจกในพิธีนะรายการที่10กล่องใสนะกล่องใสที่เหลือทุกอย่างนะเหมือนกันหมดนี่กล่องใสแบบนี้นะ โอ้โห two-tone นะ two-tone ขาวดำสวยๆเลยฮะนี่คือเนื้อ two-tone นะ นี่ โอ้โหขาวนี่ไม่เจอเลยนะขาวนี่ในลุ้นเนื้อก็ไม่มีนะในลุ้นโอ้โห โอ้โหนี่ตัวแจกเหรอเนี่ย โอ้ดีมากๆนะฮะตะกรุดสามกษัตริย์นะฮะหมายเลขโค้ด315นะ315รวมกันได้9อีกต่างหากนี่ฮะขาวดำหยินหยางนะหยินหยางอ่ะเรียบร้อยนะนี่คือทุกรายการนะทุกรายการแล้วนะเดี๋ยว ลองแกะอีกสักองค์ลองแกะอีกสักองค์เพื่อได้เห็นเนื้ออื่นบ้างนะเพื่อได้เห็นเนื้ออื่นเนื้อที่เป็นสีแดงสีโอ้โหซ้ำฮะ ซ้ำซะแล้ว นี่นะ เป็นเขียวเหนียวซับเป็นเขียวเหนียวซับนะ1622นะเขียวเหนียวซับซ้ำขาดแต่สีแดงกับสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลก็จะคล้ายๆองค์นี้นะสีน้ำตาลนะ ส่วนสีแดงก็จะแดงเข้มไปเลยนะครับก็ใครสนใจนะฮะสำหรับผงพรายนะฮะผงพรายดีๆยังไงทำไมผมถึงแนะนำนะผงพรายเนี่ยถ้า กันคุณกันของได้ด้วยนะฮะกันภูตผีปีศาจได้ด้วยนะฮะเหมือนว่าเขาจะสู้กันเลยนะ สำหรับผงพรายนะครับ ไม่ต้องกลัว คนที่กลัวผีสามารถห้อยได้นี่คือเป็นพรายแบบ สายขาวนะฮะสายขาวนะ ไม่ได้เป็นสายมืดนะฮะก็สามารถห้อยได้สบายใจนะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะ ของดีมีจำนวนน้อยนะ เมืองนอกก็เล่นหากันเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่า ท่านเก่งทางด้านอิสานใต้นะ ฝั่งลาว ฝั่งเขมรนะ กัมพูชา พวกนี้เล่นพระของท่านค่อนข้างเยอะนะฮะ สำหรับอาจารย์เปร่ง บุญยืนนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามา ของมีจำนวนจำกัดนะฮะ ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นด้านบนทางเพจ Facebook นะฮะ เราไลฟ์สดกันทุกวันเวลา 3 ทุ่มนะฮะ หรือจะเป็นทางไลน์ก็ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะ สำหรับวันนี้นะ ขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ รุ่นไหนเด็ดรุ่นไหนดัง เดี๋ยวเราหามารีวิวให้กับ FC ทุกๆท่านนะ ยังไม่พอเรามีให้เช่าบูชาในราคาที่ย่อมเยาด้วยนะ ก็เจอกันอีกทีคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ